ก็วันนี้นะคะ เราจะมา ต่อยกับไอ้
รออะไรอะเราอะ
ไอ้หน้าเจ๊กเนี่ย ไอ้หน้าเจ๊กเนี่ยมันชวนต่อยอยู่นะเดี๋ยวจะต่อยกับมันอะ
อ๋อยืนยืนยืนคนละฝั่งครับผมกรรมการครับยืนคนละฝั่งเลยฮะเดี๋ยว
เออ มาสิ
จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ต่อยให้มาต่อยนะฮะ
จะต่อยให้มันสลบเลยอะ
เออ
โอ้ยอย่าเพิ่งเดินเข้ามาสิถอยไปก่อนนะฮะ
ก่อนอื่นไอ้เจ๊กนี่ถอดเสื้อก่อนอะถอดเสื้อคลุมอะ
อ่ะ เฮ้ย
ถอดเสื้อ
ถอดทำไมหนาว
โอ้ไม่ถอดใช่ไหมอะ
ฟังกติกานะฮะมาฟังกติกาก่อนนะ
บ้าหรือเปล่าหนาวขนาดนี้ถอดเสื้อ
ฮัลโหลมาฟังกติกาก่อน ห้ามกัดหูนะฮะห้ามต่อยใต้เข็มขัดนะฮะ
ขอยิบสีเลย
ตอนตอนต่อยคงไม่พูดอะไรล่ะ
อ่ากติกาห้าม ห้ามกัดหูนะห้ามห้ามต่อยใต้เข็มขัดนะ ห้ามล้วงอวัยวะนะ
เฮ้ย
ห้าม ห้ามฟักปืนมายิงห้ามใช้มีดนะครับ
มาเชเต้ได้ใช่ไหม
ห้ามใช้ ห้ามใช้มีดห้ามใช้ห้ามใช้มีดห้ามใช้ปืนห้ามใช้เชือกนะ
โอ้พอแล้ว
ต่อยอย่างยุติธรรมนะ
โอ้พอแล้วพอแล้ว
มีน้ำใจนักกีฬาทั้งสองฝ่าย
ไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ชก
เอาเอาเลยเหรอ
ชกครับชก เอาละฮะ ฝ่ายฝ่ายคิมี่โดนบล็อกแรกเลยฮะแขนแทบหักครับ โอ้คิมี่โดนตุยท้องครับโดน headbutt เข้าไปครับนี่ โดนยาวๆฮะ โอ้โอ้ นี่โดนตุยท้องนะฮะ หน้าเสยหน้ามึนไปนะฮะ ตอนนี้ฝั่งคิมี่ทำไงดีฮะเอาซัดหน้าวีโอ้โดน headbutt กลับคืนอีกแล้ว โอ้โอ้วิ่งหนีเฉยเลยฮะ โอ้โอ้วิ่งหนี เอาไงล่ะวิ่งหนี
วิ่งหนีหาพ่อเหรอ
เออเอ้าโดน เออ โดนตุยท้องคิมี่โดนซัดเข้าไปที่หน้า ตุยท้องสองทีฮะโดนบล็อกแล้วเสยหน้าฮะ อืม โอ้ยโดนฮาคิชุดหนักชุดใหญ่เลยฮะ โอ้ไฟสว่างแล้ว มีข่าวบอกนะฮะว่า ฝั่งคิมมี่อย่าไปแทงใส่อย่าไปแทงฝั่งคิมมี่นะฮะขนาดใส่เกาะยังแพ้คนเลยนะฮะ โดนตุยท้องเรียบร้อยฮะคิมมี่มึนฮะ โอ้โดนตุยท้อง โอ้ทีบทีบ
เอ้ยยอมยัง
มันจะเข้าไฟอ่ะก็เลยหนีออกมา
ต่อเลยฮะต่อเลยฮะ เอาละสัตว์จอมยีน่าฮะ อือโอ้เฮดฟันเลือดแตก ดูทรงแล้วคิมมี่ไม่น่ารอดนะฮะ โดนลายมัดเหมือนกัน
โอ้ยเลิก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 
เรียบร้อยฮะ
เออ มีแค่นี้เองเหรอฮะ
คิมมี่ใส่เกาะชัวร์
ฝีมืออะ ฝีฝีมือมีแค่นี้เองเหรอฮะ
ไอ้เขาบอกว่าเลิกไง
อ๋อมันไม่ทันมันไม่ทันอ่ะมันมันมันลั่นอ่ะมือมันลั่นอ่ะฝีมือมีแค่นี้เหรอ
เฮ้ย
เออ
ฮะ
คิมมี่ใส่เกาะชัวร์เลยนะสภาพนะ
ฝีมือมีแค่นี้เหรอฮะ
เกาะอะไร ไม่รู้นู่นน่ะใส่เกาะหรือเปล่า
เผาเลยอ่ะ เนี่ยคือสภาพของคนที่ไม่รู้จักเจียมตัวน่ะ
ไอ้โว้ย
โอ้ไฟไม่ไหม้น่ะ
ท้าใครไม่ท้าน่ะมาท้าวีวี่อ่ะ มันไม่
ใช่หรือเปล่า
เออ
มันไม่รู้จักเจียมตัวไม่ได้ใส่อ่ะแล้วมึงอะใส่ปะล่ะเอาล่ะ
มีใส่เกาะนะ ไหนถอดถอดเสื้อมาดูดิ
เอ้ยมึงถอดเสื้อมาดูสิมึงถอดเสื้อมาดูสิ
อ่ะถอดได้นะตอนนี้ถอดได้เลย
อืมใช่สิ
นั่นนะ
<laughs> อ๋อถอดได้แปลว่ามึงใส่ไปมึงใส่แต่แรกแล้วสิใช่ไหมล่ะ
ละลาย เกาะละลายนะ
ใช่ไหมล่ะถ้าไม่จิ
ไอ้เวน
ถ้าอ่อนอย่างเงี้ยไม่ต้องมาท้ารู้ป่ะบอกเลยอ่ะตื่นขึ้นมาเอาข้าวมาสองจานด้วยนะ
โอ้ยไปไหม้ไปไหม้
บอกเลยอ่ะ
ไอ้วอวอวอ
บอก บอกเลยอ่ะเอาข้าวมาสองจานด้วยอ่ะตามที่บอกไว้อ่ะ
เออเขาไม่อยากทำร้ายผู้หญิงต่างหากแหละ
เออใครอยากเจอมาอีกได้อีกเลยอ่ะมาเลยอ่ะ
โอ้ ไอ้ถ้าวินเทอร์เอาซะหน่อยไหมเขาบอกเขายังไม่อยากทำร้ายผู้หญิงนะเขาเลยยอมแพ้ให้ผู้หญิงนะ
โอ้ใครอยากเจอมาเลยอ่ะ ให้ไม่อยากโดนเผาแบบนี้อ่ะ
ไม่เขายอมแพ้ผู้หญิงไงเขาก็เลยอยากหาผู้ชายไปต่อยกับเขาน่ะ เข้าใจปะ โอ้โห เบื่อว่ะ เขาเป็นคนดีเฉยเลย
มันก็จบแค่นี้นะคนที่ปากดีอะมันก็
โอ้คืออะไรด้วยนะ
ต้องไปนอนจมกองไฟอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ที่แบบ
แต่มีแต่มีสายข่าวมาบอกมาว่าเออขนาดใส่เกราะยังต่อยแพ้คนเลยนะฮะ
ใช่หรือเปล่าไม่เชื่อแต่ข่าวลือพันนั้นน่ะ
เอาจะไม่ใช่ข่าวลือหรือเปล่าฮะท่านหญิงใช่ข่าวลือหรือเปล่า
อ๋อ <chuckles> เอาเป็นว่าใครๆก็รู้อะ
โอ้ เอาเขาบอกใครๆก็รู้น่ะเห็นแล้วล่ะมันไม่ใช่ข่าวลือแล้วแหละ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ถ้าจะถ้าจะ ถ้าจะต่อยแพ้ผู้หญิงแบบเนี้ยน่ะไปท้าหมาต่อยเถอะค่ะท่าน
อู
โอ้
้
ทำแบบนี้มันแบบ ข้ารู้สึกว่าหยามเกียรติข้าน่ะมันไปท้อยไปท้าหมาต่อยดีกว่าน่ะ
โอ้ โอ้
พอดีข้าแค่ขี้มูกอยู่อะ
ย
ข้ากุศาห์อ่อนให้พักหนึ่งอ่ะช่วงที่มันจะเข้ากองไฟอ่ะข้ากุศาห์วิ่งหนีให้ท่าน รัวใส่อ่ะ
แต่ท่านก็รีบวิ่งหนีแหลกเลย
ท่านก็ยังอ่อนขนาดนี้อีกเหรอ ท่านก็ยังอ่อนขนาดนี้อีกเหรอฮะ ถามจริง
เดี๋ยวผมต่อ
โอ้ไทเคิลจะต่อยกับเราก็ได้นะเราไม่ว่านะ
ไม่เอาผมไม่ต่อยผู้หญิงหรอก
ไม่ไม่เมื่อเย็นมึงเพิ่งต่อยกูไปเองไอ้
ไป
อันนั้นมันหมั่นไส้ส่วนตัวเนี่ย
เวน ตัวตัวเฮียอะไรเมื่อเย็นกูสามลุมหนึ่ง
โยกเข้ากองไฟไปเลย ไม่ดีตัวเขาอยู่บนกองไฟยกเข้ากองไฟไปเลย
แกมัน ไร้มารยาทอะ
โอ้ท่านปัสสาวะใส่ศพได้เลยอ่ะมันมันเป็น
เอาเลย
มันเป็นการช่วยให้เขาไปสู่สุคตินะท่าน
เอาเลยอ่ะ
ท่านช่วยฉี่เยอะๆเลยน่ะ
ใช่เอาเลยนะเอาเลยนะ
แกนี่มันไร้มารยาทจริงๆอะ
คนสลบอยู่ทำไมพูดเสียงดังจังวะ โอ้ท่านไมเคิลน่ะทำไมหนอนของท่านแทบมองไม่เห็นเลยน่ะ โอ้ยังไม่ทันไหมเลยดึงทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้รีบจังวะโอ้
อย่าไปแกล้งเลย
จะรีบทำไมอ่ะ โอ้นี่เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเบื่อคนเริ่มรู้มากแล้วโอ้
ไฟลุกขาแล้วมึง
ให้ตายเถอะ
โอ้ท่านหมอเขาเขาวิ่งเข้ากองไฟเฉยเลยอ่ะ
หมออย่าไปหมอเดี๋ยวหมอออกให้หมอได้แล้วหมอ หมอได้แล้วนี่
หมอร้องให้ตายเถอะ
คือเขาอ่ะอยู่ดีเขาก็วิ่งเข้ากองไฟนะท่านหมอ
ได้แล้วหมอได้แล้ว
ข้าบอกเขาแล้วว่าอย่าไปอยู่ใกล้กองไฟอ่ะเขาไม่เชื่อข้าน่ะ
โอ้แค่เข้าไปก็ร้อน
กองไฟยาวแปดเมตร
เขาอยากเขาอยากลองไงว่าใส่เกราะกองไฟแล้วเป็นยังไงน่ะ
หาวเรียบร้อยไปเลยเกาะหนึ่งตัว
ใช่
มามา
ท่านท่านหมอยังไม่ต้องไปนะเดี๋ยวมีเคสอ่ะท่านหมอ เดี๋ยวมีเคสแน่
โอ้ยหมดเปล่าแล้วทำไมไม่บอกก่อนแล้ว
ข้าจริงจังอยู่นะ
ทำไมไม่ตะโกนบอกอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียค่าหมอ
ข้าจริงจังอยู่นะ
ท่านหมอได้เวลาแล้วท่านหมอ
<laughs>
โอ้ แทนที่จะตะโกนบอกก่อนนะ อ่ะท่านหมอ แถวนี้มีแต่ผู้ชายอ่อนนะท่านหมอทำไงได้อะ
หมอไปปราบที
ค่าสลบนี่อายเลยนะ
ท่าน
โอ้ถ้า
ไปปราบที
ข้าได้ข้าวอีกมากินอีกจานหนึ่งแล้วแหละ
ท่านหมอเดี๋ยวท่านหมอรอนี่เลยเดี๋ยวรอรับอีกเคสเลย มานี่มา
ข้าให้กำลังใจเพื่อนก่อนอะ
วี่มานี่มาวี่มา
อะไรแป๊บนึงรอดูก่อนสิเราต้องดูอยู่รอตอนเพื่อนฟื้นด้วยไม่ใช่ต่อยเขาอย่างเดียว
มานี่มา มานี่มาเดี๋ยวพี่จะสั่งสอนให้
อย่าทำเกานะ
ข้าไม่ได้ครึ่งเลยเหรอข้าไม่ได้ครึ่งเลยเหรอ
อย่าทำเกานะ โอ้ข้าเกือบตายอ่ะ อย่าทำเกานะรู้ไหมเขาต่อยไม่ค่อยเป็นอ่ะเขาใช้มั่วๆเอาเมื่อกี้เนี้ย
มาสิ นับสิ ไมเคิล
ไม่วิ่งนะเราไม่ถนัดวิ่งอ่ะ
หนึ่ง สอง ปุ้ง
โอ้ยติดต้นไม้
เอาส่วนนี้พ่อหนุ่มขอน้ำเกลือ
โอ้ติดต้นไม้แป๊บนึงติดต้นไม้แป๊บนึง มันมองไม่เห็นติดต้นไม้ โอ้เริ่มก่อนอีกไอเวน โหยมีแค่นี้เหรอ
เอ้ย
ผู้ชายเมืองนี้ที่มีแค่นี้เหรอเนี่ยฮะ เฮ้ย อ่ะใครสงสัยว่าข้าใส่กรอบไหมเดี๋ยวข้าแก้ผ้าให้ดูเอาไหมอะ
เฮ้ย ท่านหมอตั้งตั้งท่านหมอตั้งโรงพยาบาลถาวรตรงนี้เลยก็ได้นะ
เอาไหมอ่ะ โอ้พอแล้วข้าเหนื่อยแล้วอ่ะ ค่ะ
อืม
ข้าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวข้าจะถอดเสื้อผ้าให้ดูอ่ะให้รู้ว่าข้าไม่ได้มีเกราะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าคนจริงว่ะ